นิยายเสียงเรื่อง รักคุณเท่าจักรวาลชุบแป้งทอด ผู้แต่งโดย Blue.Ivy ให้เสียงพากย์โดย Shadowshaman Studio สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือนำส่วนหนึ่งส่วนใด ไม่ว่าจะเป็นภาพปก ภาพประกอบ เนื้อหา บทพูด หรืออื่นใดทั้งสิ้นของนิยายนี้ไปเผยแพร่หรือกระทำการใดๆ ไม่ว่าโดยรูปแบบใดก็ตาม โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร คำเตือน นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ไม่มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคล สถานที่ วิชาชีพ หรือองค์กรใด ตัวละครอาจมีคำพูด พฤติกรรม และการกระทำที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ภาษาที่ใช้เป็นภาษาปาก มีการใช้คำนิยม คำแสลง คำหยาบคาย อีกทั้งการทับศัพท์บางคำอาจไม่ถูกต้องตามหลักภาษาไทย ทั้งนี้เพื่ออรรถรสในการอ่านเท่านั้น Trigger Warning นิยายเรื่องนี้มีการใช้คำพูดหยาบโลน การบรรยายฉากร่วมรักของตัวละคร ตัวละครมีความทรงจำในวัยเด็กที่ไม่สวยงาม โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน บทนำ เสียงเครื่องบดกาแฟคำรามต่ำๆ สม่ำเสมอ ไม่ได้รบกวนผู้เข้าใช้บริการเลยแม้แต่น้อย กอบกับกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ลอยมาตามแรงลมจากเครื่องปรับอากาศ ยิ่งสร้างบรรยากาศสบายๆ ดึงดูดให้นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยระแวกนี้ แวะเวียนมาใช้บริการทั้งวันทั้งคืน บ้างมาอ่านหนังสือเตรียมสอบ บ้างมาสอนพิเศษ บ้างก็ตั้งโต๊ะดูดวงไพ่ยิปซี หรือไม่ก็โหราศาสตร์แขนงอื่น ร้าน Brew It Barista and Restaurant ที่เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งนี้ จึงกลายเป็นแหล่ง community ขนาดย่อม ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ร้านแห่งนี้เป็นเช่นนี้ตลอดมา จนกลายเป็นความเคยชินของพ่อครัวหนุ่มอย่างเตชิน ผู้รับหน้าที่ทำอาหารตามสั่งยามที่ลูกค้าหิว จานชามและวัตถุดิบต่างๆ กลายเป็นเครื่องมือทำมาหากินคู่ชีวิต และหลังจากเช็ดมือกับผ้าขนหนู งานทุกอย่างก็เป็นอันเรียบร้อย เตชินหันไปดูใบเสร็จต่างๆตามปกติ ทว่าวันนี้ความเคยชินกลับมีบางสิ่งผิดแผกออกไป ในขณะที่เขากำลังง่วนกับงานอยู่นั้น พนักงานเสิร์ฟของร้านก็เข้ามาบอกว่ามีคนมาหา
พี่เตครับ มีคนมาหา เขาบอกว่ามีเรื่องด่วน
ใครวะ
ชายหนุ่มละจากกองใบเสร็จตรงหน้าแล้วลุกออกไปดูคนอย่างเขาไม่ค่อยมีเพื่อน ที่คบอยู่ก็มีไม่กี่คน ส่วนที่สนิทจริงๆ ก็มีแต่ไอ้คิม ซึ่งก็ใช่ว่าจะว่าง และจะมีใครอยากมาพบกัน เตชินก้าวไปตามทางเดินเพื่อไปพบแขกตามปกติเพียงเห็นแค่แผ่นหลังของชายหนุ่มร่างเล็กตรงโต๊ะลูกค้าบริเวณหน้าร้านเขาก็รู้ทันทีว่าคนคนนั้นคือใคร
นิก มาได้ยังไง
เขาไม่คิดว่านิธิตแฟนหนุ่มของตนเองจะปรากฏตัวณที่ทำงานในเวลามืดค่ำแบบนี้ทั้งยังไม่บอกกล่าวกันก่อนมาอีกด้วย อันที่จริงถ้าจะพูดให้ถูกนิธิตไม่เคยมาที่ร้านเลยจะดีกว่า
พี่เต เลิกงานแล้วใช่ไหม
นิธิตถามขึ้นเพราะเหลือบมาเห็นว่าชายหนุ่มไม่ได้อยู่ในชุดประจำตำแหน่งพ่อครัว จึงเข้าใจว่าเตชินน่าจะเลิกงานแล้ว
เหลือตรวจบิลอีกนิดหน่อย นิกรีบไหม รอพี่ได้หรือเปล่า
พ่อครัวหนุ่มถามพลางนึกแปลกใจที่วันนี้อีกฝ่ายยอมมาหาเขาที่ทำงาน ทั้งๆที่เมื่อก่อนเคยชวนมาหลายครั้งแต่กลับถูกปฏิเสธอยู่เรื่อย เพราะอีกฝ่ายไม่อยากให้ใครรู้ว่ามีแฟนฐานะปานกลางค่อนไปทางระดับล่าง ไหนจะไม่ได้มีอาชีพที่เอาไว้อวดใครต่อใครได้ ไม่รู้ว่าวันไหนจะดวงซวยโดนไล่ออกหรือถูกลูกค้าฟ้องข้อหาทำให้ท้องเสียจากอาหารที่ตนทำอีก เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ไร้ความมั่นคงสิ้นดี
ขอเวลาแป๊บเดียว นี่คุยไม่นาน
แฟนหนุ่มเสสายตาหลบซึ่งนั่นก็ไม่แปลก เขาไม่อยากเห็นสายตาอบอุ่นคู่นั้นอีก กลัวว่าจะใจอ่อน เพราะครั้งนี้ควรพอได้แล้วพอจริงๆนิธิตมานั่งรอได้พักใหญ่แล้ว พยายามสรรหาคำพูดที่คิดว่าน่าจะทำให้อีกคนเข้าใจความรู้สึกของตนในขณะนี้ ความจริงเขาเก็บงำความคิดนี้มาหลายปีแล้วแน่นอนที่ผ่านมาก็เคยทั้งพูดทั้งถามทั้งทะเลาะกัน จวนเจียนจะเลิกรากันก็หลายครั้งหลายครา แต่เตชินกลับไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย คงไม่ได้รักกันจริง คงไม่ได้เห็นว่าเขาสำคัญมากพอจะยอมทำเพื่อเขาได้
อ๋อ ได้ นิกอยากดื่มอะไรไหม เดี๋ยวพี่สั่งให้
เตชินถามพลางเอื้อมไปเลื่อนเก้าอี้หมายจะนั่งลงข้างๆ
เราเลิกกันเถอะ
เสียงเรียบนิ่งเอ่ยออกไปทันใดนั้นราวกับเวลาหยุดหมุนไปครู่หนึ่ง ทุกอย่างนิ่งสนิท รวมถึงตัวพ่อครัวหนุ่มเองก็เช่นกัน เมื่อได้สติ เขาก็เลื่อนเก้าอี้ออกจนสุด หย่อนตัวลงนั่งข้างคนรัก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ยินประโยคนี้ แต่ทำไมกันนะ วันนี้กลับรู้สึก ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่คนตรงหน้าจะบอกกับเขาแบบนี้ ใบหน้าของเขาร้อนเผาด้วยความอึดอัด บรรยากาศรอบตัวค่อยๆทวีความขมุกขมัว
เพราะ
เขาถาม ใช่ว่าจะไม่รู้เหตุผล แต่จะให้เขาทำอย่างไรได้
พี่เตไม่รู้จริงๆเหรอ หรือแกล้งโง่
นิธิตไม่อยากจะเชื่อว่าแฟนหนุ่มยังมีหน้ามาถามหาเหตุผล ทั้งๆที่ผ่านมาเจ็ดปี ตัวเขาก็พูดเรื่องนี้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง เตชินก็เอาแต่เมินเฉย กลายเป็นของตายที่ไร้ความเด็ดขาดในสายตานิธิต การคบกันแน่นอนต้องปรับตัวเข้าหากัน สิ่งที่เตชินทำทุกวันนั้น ก็เรียกว่าพยายามเต็มที่แล้ว เพียงแต่มันอาจจะยังไม่พอ
นิกคิดว่าการคบกับพี่มันน่าอายมากเหรอครับ
คนตรงหน้าถามขึ้น สายตาเอาแต่หลุบลงต่ำจ้องมองมือของตัวเองที่ประสานอยู่บนโต๊ะอย่างใช้ความคิด
พี่เตรู้ไหมเพื่อนนิกถามตลอดว่าแฟนนิกคือใคร ทำงานอะไรเป็นลูกใคร ทำไมไม่เคยเห็นมารับนิกบ้างเลย ทำไมไม่เคยเห็นโพสต์รูปภาพคู่ลงไอจีบ้าง นิกอาย ไม่รู้จะบอกยังไงว่าแฟนนิกเป็นพ่อครัวทำงานอยู่ร้านกาแฟแถวท่าพระจันทร์
นิธิตพรั่งพรูความรู้สึกที่อัดอั้นไว้ตลอดเจ็ดปีออกมาอย่างไม่ไหวหน้า รวมทั้งไม่สนใจความรู้สึกนึกคิดของแฟนหนุ่มอีกต่อไป
พอกันที การที่พี่เป็นเชฟมันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอ
เตชินถามกลับ
พี่เต มันดูไม่มีอนาคตเลยอ่ะพี่ทำงานมากี่ปีนิกไม่เคยเห็นพี่จะมีเงินเหลือไว้ซื้อคอนโดหรือซื้อรถเลยสักคัน บ้านพี่ก็ไม่มี อยู่หอพักนักศึกษาเดือนละไม่กี่พันบาท เวลาไปเที่ยวไหนกับพี่ ถ้าวันไหนนิกไม่มีรถใช้ก็ต้องนั่งรถเมล์ไม่ก็รถไฟฟ้า นิกเบื่อ เข้าใจเป้าว่ามันเบื่อ มันไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง นิกพอแล้ว นิกไม่เอาแล้ว
เป็นอีกครั้งที่นิธิตพูดประโยคเดิมๆซ้ำๆ และวันนี้เขาก็ตัดสินใจได้แล้วว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย จะไม่ใจอ่อน ไม่โหยหา และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคนไม่เอาไหนแบบนี้อีกแล้ว เขาไม่อยากเอาอนาคตของตัวเองมาแขวนไว้กับคนไร้หัวนอนปลายเท้าแบบนี้
นิก ไม่เอาน่า
เตชินพยายามปลอบ เพราะเกรงว่าเสียงของนิธิตจะดังเกินไปจนเรียกความสนใจจากโต๊ะรอบข้าง
ไม่พี่ นิกถามหน่อย พี่จบนิติศาสตร์มาเกียรตินิยม สอบเนได้ในปีเดียวเพื่อมาทำงานเป็นพ่อครัวเนี่ยนะ ไม่ตลกไปหน่อยเหรอ แล้วทำไมพี่ไม่ไปสอบตั๋ว เพื่อนๆพี่แต่ละคนได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองขับรถหรูอยู่สบายใช้ของแบรนด์เนม แต่ดูพี่ดิ กระเป๋าใบละร้อยเก้าเก้า หูคีบตาช้างดาว แล้วไหนจะ มือถือนั่นอีก โน้ตสามรุ่นพระเจ้าเหาทักไลน์หาตอนเช้ากว่าจะเตือนก็ตอนบ่ายตอบกลับมากว่าจะประมวลผลเสร็จก็ตอนเย็น จะระเบิดใส่หน้าวันไหนก็ไม่รู้มันใช่เหรอวะพี่
เขากระแทกเสียง เดิมทีก็อารมณ์คุกรุ่นอยู่แล้ว ยิ่งถูกห้ามแบบนี้ นิธิตยิ่งไม่สนใจว่าเสียงตนจะเข้าหูใครหรือไม่ เขาไม่แคร์อะไรอีกแล้ว ให้มันรู้กันไปเลยสิ ว่าผู้ชายตรงหน้าแม่งห่วยแตก ไม่เอาการเอางาน ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
เพราะวินหรือเปล่า
เตชินถาม ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าพักนี้แฟนของตนไปมาหาสู่กับผู้ชายที่ชื่อวิน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่แคร์โลกถึงขั้นไม่เล่นโซเชียล เขาเพียงไม่คิดว่ามันจำเป็นจะต้องคอยโพสต์ให้คนอื่นรับรู้ความเป็นไปในชีวิต เขาเป็นแค่คนธรรมดา ไม่ใช่เซเลบหรือเน็ตไอดอล ไม่มีความฝันอยากจะเป็นแบบนั้นด้วย ทุกวันนี้เขามีความสุขกับการทำงาน กลับบ้าน ดู Netflix รายการทำอาหาร นอนหลับสบายๆ เฝ้ารอวันแห่งความหวังของชาวไทย ที่เดือนหนึ่งจะเวียนมาสองรอบ
วินไม่เกี่ยว แต่เป็นเพราะพี่ดูไร้อนาคตเกินไป นอกจากหน้าหล่อๆของพี่ อย่างอื่นพี่ก็ไม่มีอะไรดีเลย นิกไม่ไหวแล้วจริงๆ คนอะไรหวังพึ่งแต่ลอตเตอรี่หวยลอตโต้ ไร้อนาคตชิบหาย
พูดจบ นิธิตก็ลุกพรวดออกไป เขาไม่ได้หวังให้เตชินห้ามหรือตามมา พอแล้วกับผู้ชายคนนี้ คนที่ไม่เคยคิดถึงอนาคตร่วมกันเลย คนที่หวังแต่ว่าวันหนึ่งจะถูกหวย ไม่เคยเข้าใจว่าการอยู่รอดในสังคม คือต้องมีตัวตน ต้องแสดงออก friendly ถึงจะมีคนรัก คนชอบ คนคุยด้วย เขาไม่มีศักดิ์ศรีหรือคิดจะปรับตัวให้มีคุณค่าเลยแม้แต่น้อย ถ้าต้องทนอยู่แบบนี้ต่อไป สักวันเขาต้องเป็นบ้าแน่ เสียงปึงปังเกิดขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัด ไม่นานบรรดาลูกค้าคนอื่นๆที่เคยหันมองพวกเขาเป็นตาเดียวก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ หลงลืมทุกสิ่งที่เพิ่งสดับฟังไปเมื่อครู่จนหมดสิ้น นิธิตจากไปแล้ว เหลือเพียงชายหนุ่มร่างสูงที่ยังคงนั่งมองมือของตนเองที่ประสานอยู่บนโต๊ะ เขาหันมองรอบกาย ทุกอย่างรอบตัวยังคงเป็นเหมือนเดิม ตั้งแต่วินาทีที่เขานั่งลงตรงนี้ คนยังคงเข้าออกร้าน นักศึกษาโต๊ะข้างๆยังคงพยายามก้มหน้าก้มตาทำเป็นไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เตชินแค่นหัวเราะ อนาคตเหรอ มีสิ ใครว่าเขาไม่คิดถึงอนาคต เพียงแต่อนาคตของเขามันอาจขึ้นอยู่กับความหวังที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากก็เท่านั้นเอง ใครว่าเขาไม่เคยกินหรูอยู่แพง เคยสิ เพียงแต่ตอนนี้ คนในครอบครัวเขาต่างก็แยกย้ายกันไปมีความสุขของตนเอง ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ราวกับเศษซากของความผิดพลาดที่ไม่อยากจะเก็บเอาไว้ให้มันรกหูรกตา แต่ เขาเชื่อว่า เทวดาไม่เคยทอดทิ้งเขา อาจเพราะชาติที่แล้วเขาเป็นคนดี หรืออาจเป็นชาตินี้ที่เขามักให้อาหารเจ้าแมวเถื่อนที่หลงวนเวียนเข้ามาในชีวิต เขาจึงถูกหวยอยู่บ่อยๆ และแน่นอนว่าเขาไม่เคยบอกใคร รวมถึงแฟนหนุ่ม ไม่สิ อดีตแฟนหนุ่มที่เพิ่งทิ้งเขาไปเมื่อครู่ด้วย เตชินคิดเสมอว่าถ้าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยี่สิบใบ อยากได้อะไรเขาก็จะหามาให้ แน่นอน เขาไม่ได้รอแค่น้ำบ่อหน้า ทุกวันนี้เขาก็ทำงานเงินเดือนเชฟมากพอจะเก็บไว้ผ่อนคอนโด พอพูดถึงคำดังกล่าว เขาก็ขำกับตนเอง
คอนโดเหรอ ถ้าไม่ใช่ห้องดูเพล็กซ์ก็ไม่อยากได้หรอก แต่พอเป็นห้องดูเพล็กซ์เทียบราคาแล้วบ้านเดี่ยวดูน่าสนใจกว่าเยอะ ทั้งเป็นส่วนตัวและไม่ต้องคอยจุกจิกกับส่วนกลาง ที่เดินทางด้วยรถสาธารณะก็ไม่ได้งก ไม่ใช่ว่าไม่อยากสบาย แต่หอพักมันไม่มีที่จอด แล้วที่ทำงานก็ไกลจากที่พักแค่ป้ายรถเมล์เดียว รถยนต์มันก็ไม่เห็นจะจำเป็นกับชีวิตในตอนนี้เลยด้วยซ้ำ แล้วแต่ช้างดาวไม่ดีตรงไหน ถึกจะตาย ปาใส่หัวคนก็ไม่เสียดาย ไปรอน้ำท่วมสิจะได้รู้ซึ้ง ใครๆก็อยากหามาใส่กันทั้งนั้น ส่วนโทรศัพท์มือถือนี่ ดีแค่ไหนที่เปลี่ยนจากสามสามหนึ่งศูนย์ในตำนานจนมันเป็นรุ่นนี้ ที่ซื้อก็เพราะให้รางวัลตัวเองที่เรียนจบเนในปีเดียว ถึงจะไม่ใช่ที่หนึ่งในรุ่น แต่ก็อันดับต้นๆเชียวนะ แถมอยู่ทนกว่าอดีตแฟนซะอีก ใช้มาสิบปี งอแงบ้างบางครั้ง แต่ไม่งี่เง่า พูดก็ไม่ได้ บ่นก็ไม่เป็น ถึก ทน ตกกี่รอบก็กู้ชีพกลับมาได้ตลอด
เตชินหัวเราะในลำคอ นิธิตหวังให้เขาเข้าใจ แต่อีกฝ่ายเคยเข้าใจมุมมองเขาบ้างไหม คนเราไม่จำเป็นต้องคอยอวดร่ำอวดรวย ไม่ต้องมีคนฟอลเป็นร้อยเป็นพัน ก็มีความสุขได้ หรือให้หาคำนิยาม ก็คือการเป็นคนมัธยัสถ์นั่นแหละ การคบหากัน แน่นอนมันต้องปรับตัวเข้าหากัน สิ่งที่เขาทำทุกวันนั้น ก็พยายามเต็มที่แล้ว เพียงแต่สำหรับนิธิต มันอาจจะดูไม่พอ ถ้าให้เรียกว่าพวกเขาศีลไม่เสมอกัน ก็คงจะไม่ใช่เรื่องเกินจริง
<sighs>
เตชินฟุบหน้าลงกับโต๊ะ อยากหาที่สงบมืดๆยืนดูดบุหรี่สักตัวสองตัว แต่ ตอนนี้มันขี้เกียจ ขอใช้ความคิดสักครู่ว่าจะทำอย่างไรต่อดี กลับบ้าน หรือขอควงกะต่อยาวๆถึงเที่ยงพรุ่งนี้ รอผล Powerball ดีนะ ภาพชายหนุ่มที่ถูกบอกเลิกแบบไม่ใยดี เรียกความเห็นใจจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี แน่นอน คนหล่อ แม้จะดูไร้อนาคตไปนิด ติดเล่นหวยไปหน่อย ย่อมได้รับการให้อภัย และเรียกคะแนนสงสารได้มากกว่า
นี่สินะ Beauty Privilege
น่าสนใจเยดิ ถ้าอยากฟังต่อไปฟังเต็มๆได้ที่เม็บเลยนะ อุดหนุนกันเยอะๆนะ หลงจะได้มีปลาทูตัวใหญ่ๆกิน แมว